สวัสดีค่ะ สปาเกตตี้สุขภาพ อาหารมื้อเย็นเรา ใส่เห็ดใส่กระเทียม หั่นบางๆ แล้วก็ใส่ไอ้ก้านกระหล่ำไอ้ก้านคะน้า แล้วก็เห็ดฟาง อันนี้จะเป็นต้มยำกุ้งมื้อเย็น อันนี้คือเมนูของเราใส่เส้นลงไปแล้วค่ะ อาหารเย็นเรามื้อนี้ สปาเกตตี้สุขภาพ ซอยกระเทียมเป็นจีบๆกินกระเทียมสดๆบ่ได้ค่ะมันเผ็ดต้องมาเฮ็ดแบบนี้ ใส่เห็ดเฟียงใส่หมูสับหน่อยหนึ่งกินกับผักกาดหอมเมนูมื้อแลงต้มยำปลาหมึกกับกุ้งกินกับข้าวผัดกุ้งแต่ว่าของเฮาเฮาสิกินสปาเกตตีอยากกินเป็นสปาเกตตีขี้เมาออกเผ็ดๆน้อยๆค่ะกินแล้วบ่เลี่ยนใส่ก้านผักคะน้ายอดผักคะน้าค่ะเฮาผัดแล้วใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวเลยค่ะบ่ใส่แนวอื่นก็สิมีโรยพริกไทยแหน่นิดหน่อยน่ากินเด้อค่ะใส่เห็ดเฟียงนำใส่เห็ดเฟียงใส่ก้านคะน้ากินรสจืดบ่กินรสจัดผู้เพิ่นกินรสจัดเพิ่นก็สิเฮ็ดเผ็ดๆสำหรับเฮาเฮากินรสจืด น่ากินเลยค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาพริกไทยโรย ตามโดยผักกาดหอมรองจาน ก็เป็นเมนูมื้อเย็นของเฮาแล้วมื้อนี้ สปาเกตตี้สุขภาพ ใส่หมูสับไปนิดหนึ่ง บ่ใส่กุ้ง บ่ใส่ปลาหมึกค่ะ เอาแบบสุขภาพหน่อยๆ จะมีพริกไทยแหน่นิดหน่อย จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ รีวิวให้เบิ่งอาหารมื้อเย็น สำหรับเฮามื้อนี้ กินแบบสุขภาพก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่มาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้สุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ จบแล้ว